ตรงนี้นะครับสร้างปัญหา ให้กับการบริหารจัดการน้ำนะครับ เกิดการแย่งน้ำนะครับที่ที่ผ่านมานะครับ
เพื่อได้มาศึกษานะครับมาเรียนรู้นะครับว่าตำบลนาแวงมีอีหยังบ้าง มาเขมราฐแล้วมาคุ้มค่าบ่
พี่น้องชาวบ้านได้ควบคู่กับเงินก็คือในเรื่องของสารปนเปื้อน มีการนอนตายไหลตายก็มีนะครับ ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่ามันเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ของตำบลนะครับ
เป็นตำบลที่เริ่มต้นการพัฒนาจากงานวิจัย ฉะนั้นแล้วงานวิจัยนี่ผมถือว่างานที่สามารถพัฒนาชุมชนได้
ช่วยให้ ชุมชนเนี่ยสามารถปรับตัวภายใต้สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของลุ่มน้ำโขงที่ น้ำโขงมีการเปลี่ยนแปลงจากการ สร้างโครงสร้างขนาดใหญ่
ความอุดมสมบูรณ์และสภาพภูมิอากาศที่สำคัญ ส่งผลให้แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำของภูมิภาคที่มีความเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจ การค้า และการลงทุนขนาดใหญ่ ในขณะที่ชุมชนสองฝั่งก็ได้ใช้ประโยชน์เรื่อยมา
หมู่บ้านที่อยู่ติดริมโขงเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านที่มีชีวิตผูกพันกับน้ำโขงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะทั้งวิธีการอยู่วิธีการกินต่างๆทีเนี้ยพอพอเกิดผลกระทบมาระบบน้ำโขงเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เกิดผลกระทบต่อวิถีชีวิตและรายได้ทั้งหมดนะคะ ตัวโครงการนี้ก็เลยมีเป้าหมายให้เขาเนี่ย รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงรู้แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็เลยให้เขาที่จะปรับตัวสามารถจัดการตนเองทางด้านอาชีพทางด้านรายได้วิธีการอยู่การกินให้ได้มากที่สุดค่ะ
งานวิจัยท้องถิ่นซึ่งมีพื้นที่วิจัยหลักในสี่ตำบลที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขง ได้แก่ตำบลโคกสาร อำเภอชานุมาน และพื้นที่สามตำบลรอบๆอ่างเก็บน้ำห้วยหินกอง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ นอกจากนี้ยังมีสองพื้นที่ในจังหวัดอุบลราชธานี คือตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ และตำบลสำโรง อำเภอโพไซ
นอกจากชุมชนเราก็เชื่อมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเกษตรจังหวัดพัฒนาชุมชนประมงจังหวัดในการที่มาร่วมเรียนรู้แล้วก็ช่วยให้ชุมชนเนี่ยสามารถปรับตัวหรือพัฒนาศักยภาพตนเองขึ้นไปได้สร้างสร้างอาชีพใหม่หรือมีช่องทางการสร้างรายได้ใหม่
สถานการณ์ด้านการเกษตรและประมงของชุมชนสองฝั่ง ความสัมพันธ์ทางสังคมและวัฒนธรรมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมถึงภาวะวิกฤตแม่น้ำโขงที่ส่งผลต่อการทำเกษตรและประมงคือเป้าหมายสำคัญของนักวิจัยที่จะต้องศึกษาร่วมกันเพื่อท้ายที่สุดแล้วนักวิจัยเหล่านี้จะได้ข้อเสนอเกี่ยวกับแนวทางในการบริหารจัดการทรัพยากรแม่น้ำโขงตอนล่างของชุมชนสองฝั่ง ทั้งนี้เพื่อหวังจะรักษาระบบนิเวศที่เหมาะสมต่อการเกษตรและการประมงในพื้นที่รอบๆแม่น้ำโขงร่วมกัน ตำบลโคกสาร อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ นอกจากอาชีพทำนาแล้ว หลังฤดูการเก็บเกี่ยว ที่นี่คือพื้นที่ทำเกษตร หากแต่เป็นการทำเกษตรแบบมีเงื่อนไข ที่มีข้อผูกมัดกับบริษัทที่มาลงทุน หรือที่เรียกว่าเกษตรพันธสัญญา
มันมีรายได้ ที่เป็นตัวล่อ สูงพอสมควร ส่วนมากจะเป็นการขายเมล็ดพันธุ์พืช แต่สิ่งที่ พี่น้องชาวบ้านได้ควบคู่กับ เงินก็คือในเรื่องของ สารปนเปื้อน เอ่อมีการเจ็บ โดยกระทันหัน มีการนอนตายไหลตายก็มีนะครับก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่า มันเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ของตำบลนะครับ
เมื่อเห็นว่าเป็นปัญหา นักวิจัยจึงช่วยกันศึกษาเพื่อออกแบบแนวทางแก้ไข โดยให้ความสำคัญไปที่เรื่องสุขภาพ โดยการจัดการตลาดในชุมชนที่เชื่อมโยงกับมิติการสร้างอาหารปลอดภัย
ก็เลยมีแนวคิดว่าทำยังไงจะกินผักที่จะปลอดสารก็จะต้องมีกลุ่มหรือมีคนที่ทำเรื่องนี้นะครับก็เลยมีเรื่องของการทำตลาดชุมชนสู่อาหารปลอดภัยนะของพื้นที่ตำบลโคกสาร
ความโดดเด่นของที่นี่คือการดึงภาคีในหลายภาคส่วนมาทำงานร่วมกัน เพราะทุกคนต่างมองเห็นว่างานวิจัยชิ้นนี้คือเครื่องมือที่ทำให้ชุมชนเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะการเกิดขึ้นของตลาด ซึ่งกลายเป็นพื้นที่อาหารปลอดภัยของโรงเรียน ดังนั้นชุมชนและโรงเรียนจึงได้วางแผนผลิตอาหารปลอดภัยร่วมกัน
เด็กเล็กในระดับตำบลของเราก็จะได้มีคุณภาพนะคะปลอดสารพิษในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนนะคะ
ทางเกษตรก็มีการเข้ามาช่วยเหลือโดยการให้ความรู้ แล้วก็คอย support สนับสนุน ในการผลักดันให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะคะ
ซึ่งเราก็ได้เล็งเห็น ปัญหาในส่วนนี้จึงอยากจะแก้ไขให้ ให้ คนในชุมชนได้มีสุขภาพที่ดี
ตำบลสำโรง อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่ซึ่งมีประสบการณ์งานวิจัยท้องถิ่นมานาน วันนี้พวกเขายังคงทำงานต่อ โดยเฉพาะเรื่องการวางแผนการตลาดเพื่อรองรับผลผลิตทางการเกษตร
คือตำบลสำโรงนี่เป็นตำบลที่เฮ็ดงานวิจัยควบคุมเกือบทุกหมู่บ้าน เมื่อเฮ็ดควบคุมทุกหมู่บ้านแล้วเรารู้ปัญหารู้สาเหตุ แล้วก็รู้แหล่งที่มาที่ไปของอันนี้งานข้อมูลของเราแล้วนะครับ ที่นี่เราไม่ลงลงรายละเอียดลงไปในส่วนที่เป็นในการอยากพัฒนาแก้ไข นะครับ การทำมาหากินของพี่ของน้องเรา ในนี่เกษตรริมโขง
นะครับ ซึ่งงานด้านการเกษตรนี่ ตำบลสำโรงนี่รู้สึกว่าจะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการตลาด ในเมื่อเราจะส่งเสริมเกษตรกรเราต้องมีการ พัฒนาตลาดพัฒนาผู้ปลูก แล้วก็ พัฒนาผลผลผลิตนี่ให้มันดียิ่งขึ้น นะครับในเมื่อจะพัฒนานี่เราต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
ตลาดมีชีวิต คือคำจำกัดความของทีมวิจัย ซึ่งได้ใช้แนวทางในการทำงาน โดยหัวใจสำคัญก็คือ การผลิตที่ไม่ทำลายธรรมชาติ และระบบนิเวศ
การให้ตลาดนี่มันมีตลาดประจำโดยการที่ให้ชุมชนในชุมชนนะครับมีส่วนร่วมแล้วก็ผู้นำมีส่วนร่วมในการมาออกกฎระเบียบเฮาสิขายของสินค้าแบบใดประเภทใดแน่นะครับในตลาดของเฮาตลาดที่จะเฮ็ดตลาดประจำนะครับ
จัดเป็นลำดับ คล้ายๆว่าเป็นปฏิทินผลผลิตเพื่อไปป้อนตลาดตามฤดูกาลผู้บริโภคก็จั่งสิได้เลือกแนวทางที่ถือบางครั้งผู้มาซื้อนี่เพิ่นก็บ่ได้มาซื้อแต่อย่างเดียวครับเพิ่นอาจจะหลากหลายในเรื่องของสินค้าก็ทำให้พี่น้องเรา รู้จักแนวทาง
อ่างเก็บน้ำห้วยหินกอง แม้จะอยู่ห่างจากแม่น้ำโขงราว สามสิบห้า กิโลเมตร แต่ก็ถือว่าที่นี่คือพื้นที่ลุ่มน้ำสำคัญ ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำโขง และนี่เป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงผู้คน สาม ตำบล คือตำบลนาว่า ตำบลคำโพน และตำบลห้วย ในพื้นที่อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ที่ได้ใช้น้ำทั้งประปาในหมู่บ้าน และเพื่อผลผลิตทางการเกษตร
อ่างเก็บน้ำห้วยหินกองนะครับมีอาการใส่น้ำหลากหลายหน่วยงานนะครับ นอกจากใส่อุปโภคเพื่อ ผลิตน้ำประปาแล้วครับยังใส่เพื่อการเกษตรนะครับ ด้านทั้งด้านท้ายอ่างบ่ว่าจะเป็นตำบลนาหว้าตำบลห้วยนะครับใส่น้ำจาก อ่างอ่างเก็บน้ำห้วยหินกองตรงนี้นะครับ
ด้วยความที่เป็นแหล่งน้ำสำคัญ และมีผลต่อประชากรจำนวนมาก เมื่อมีปริมาณน้ำที่ลดลง จึงทำให้บางทีน้ำในอ่างไม่พอใช้ จนนำมาซึ่งปัญหาหลายอย่าง กระบวนการทำงานที่ถูกออกแบบเพื่อให้ชุมชนสามตำบลได้มีเวทีแลกเปลี่ยนเพื่อให้เกิดการบริหารจัดการน้ำที่เหมาะสมคือเครื่องมือสำคัญในงานวิจัยชิ้นนี้
แต่ก่อนต่างคนต่างอยู่นะครับพ่อเอาโครงการนี้เข้ามานะครับการบริหารจัดการน้ำจำเป็นต้องมาร่วมกันรับรู้ปัญหา ร่วมกันนะครับ
เมื่อมีรูปแบบที่เหมาะสมจึงเกิดเป็นแนวทางที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนและเกิดเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อการจัดการน้ำที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจและกลายเป็นศูนย์ข้อมูลร่วมกันซึ่งเกิดจากการถักทอเครือข่ายในพื้นที่
แต่ก่อนก็เคยสร้างกันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังลอยลอยต่อบ่ได้ครับบ่ต่อเนื่องครับแต่ก่อนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างสูโซอยู่หม่องไผหม่องมันล่ะบ่ได้โซใส่กันเดี๋ยวนี้มีเวลาครับมีเวลาก็มีโอกาสพร้อมครับแล้วก็เลยมีขยับเขยื้อนครับ
ผลจากการวิจัยไม่ได้มีผลดีเฉพาะต่อน้ำเท่านั้นหากแต่รวมถึงการเชื่อมร้อยคนให้เป็นหนึ่งเดียวที่เสมือนว่าทุกคนมีกติกาที่ดีในการอยู่ร่วมกัน
นี่ตัวนี้ครับเป็นหัวใจสำคัญเป็นหัวใจงานที่ โดดเด่นหรือว่าเป็นที่หัวใจงานทักท่อ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็ได้ฮักได้แพงกันมากครับรักษาน้ำครับ แล้วก็รักษาระบบนิเวศรักษาธรรมชาติได้รักษา คุณงามความดีของพ่อของแม่สืบสานมาครับ
ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี คือพื้นที่ซึ่งมีชีวิตผูกโยงอยู่กับแม่น้ำโขงอย่างแยกกันไม่ออก วันนี้พวกเขากำลังจะมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญนั่นคือ พิพิธภัณฑ์อารยธรรมลุ่มแม่น้ำโขง ตำบลนาแวง
เบื้องต้นทางคณะผู้วิจัยได้มาปรึกษา แล้วก็นำเสนอในรูปแบบอาตมาซึ่งได้ดูแล้วก็ถือว่ามีความสำคัญ กับวิถีชุมชนของเรา ดังนั้นก็เลยทางวัดเองก็จึงมี ส่วนร่วม จึงให้ความอนุเคราะห์ ในเรื่องของสถานที่ในการจัดทำ พิพิธภัณฑ์อารยธรรมลุ่มน้ำโขง
การศึกษาเส้นทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมการใช้น้ำคือเครื่องมือสำคัญในงานวิจัยตำบลนาแวงเพื่อให้ชุมชนเข้าใจรากเหง้าผ่านการเก็บข้อมูลและจะกลายเป็นส่วนสำคัญในการออกแบบอนาคตโดยมีพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์รวมความรู้
เฮากำลังเฮ็ดพัฒนา ด้านรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาให้คนเข้าใจ ว่าเฮามีธรรมชาติ นะครับมีสิ่งแวดล้อมนะครับเฮาก็เอามาค้าขายได้
ด้วยความที่มีระยะห่างไม่ไกลจากตัวอำเภอเขมราฐซึ่งทุกๆวันเสาร์ย่านเมืองเก่าในเขตเทศบาลซึ่งตั้งอยู่ติดแม่น้ำโขงจะคึกคักไปด้วยผู้คนที่มาสัมผัสถนนคนเดินและความคึกคักนี้ไม่ได้กระจุกอยู่เฉพาะในตัวอำเภอหากแต่ยังรวมถึงพื้นที่รอบนอกอย่างตำบลนาแวงด้วย
ของเฮาจุดเด่นก็คือ อยู่ใกล้กับเขมราฐ อยู่ใกล้กับถนนคนเดิน เขาอาจจะมาแลงวันศุกร์ หรือว่านอนแลงวันศุกร์แล้วเสาร์วันเสาร์นี่ก็เลาะ เที่ยวแถวเฮา ตอนตอนแลงวันเสาร์ยังเข้าไปถนนคนเดินนะครับ
ภายใต้สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำโขงกับผลกระทบที่เกิดขึ้นในพื้นที่สองฝั่งประเทศ การเข้ามามีบทบาทของนักวิจัยซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่ถือเป็นการตั้งรับและปรับตัวต่อสถานการณ์ให้เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญนี่คือการวางแนวทางในการร่วมกันแก้ปัญหา
จุดเน้นก็คือเราสร้างการมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน ตั้งแต่ในเรื่องของการให้เขาเนี่ยมาเก็บข้อมูล รวบรวมข้อมูลสถานการณ์ปัญหาในชุมชน สถานการณ์ปัญหาที่เกี่ยวข้องที่เกิดขึ้นกับ ในเรื่องของอาชีพที่ผูกพันกับแม่น้ำโขง อันนี้เราก็ให้เขาเริ่มต้นตั้งแต่การจะเก็บข้อมูลยังไง แล้วแล้วไปเก็บร่วมกัน แล้วก็เอามาคิดมาคุยมาสรุปร่วมกัน
เอาข้อมูลมาร่วมกันแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์ แล้วก็สามารถเสนอหน่วยงานได้เสนองบประมาณได้จั่งซี้นะค่ะพี่จากหน่วยงานให้หน่วยงานเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็หน่วยงาน สามารถ รับรู้ปัญหาของชาวบ้านได้จริงอีหลีค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งปีกับการทำงานของนักวิจัยในสี่พื้นที่ถือได้ว่าเกิดผลลัพธ์ที่เกินเป้าหมายทั้งหมดนี้เกิดจากกระบวนการทำงานที่มีการออกแบบร่วมกันทั้งการเก็บข้อมูลเพื่อค้นหาองค์ความรู้และวิเคราะห์ผลเพื่อหานวัตกรรมใหม่ๆที่แม้จะอยู่ภายใต้สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงแต่ด้วยการทำงานที่มีเป้าหมายชัดเจนและสร้างระบบเครือข่ายจากทีมนักวิจัยสู่ชาวบ้านในพื้นที่ รวมถึงการเชื่อมร้อยหน่วยงานในท้องถิ่นจนเกิดเป็นระบบกลไกที่มีประสิทธิภาพและในที่สุดก็เกิดประสิทธิผลในการจัดการทรัพยากรร่วมกัน
ในระยะเวลาปีกว่านิดๆทำให้ชุมชนเนี่ยเขาเรียนรู้สถานการณ์แล้วก็คิดออกแบบปรับตัวได้ จริงๆในโครงการย่อยมันมันมันสี่โครงการเนาะมันก็เป็นเหมือนซีรีส์ระดับของการปรับตัว ตั้งแต่การปรับเปลี่ยนวิถีการปลูกในเรื่องของการเกษตรที่ใช้สารเคมีมาเป็นเกษตรปลอดภัยกระตุ้นการกิน แล้วก็โครงการที่สองก็เป็นการเป็นการทำในเรื่องของตลาดตลาดมีชีวิตนะคะซึ่งซึ่งแต่ละอันก็จะมีหัวใจสำคัญทำไมต้องทำตรงนี้อยู่เนาะแต่ว่า พอทำตลาดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการทำศูนย์เรียนรู้ ซึ่งมีเป้าหมายหลักก็เพื่อขยายความรู้นี้ให้กับคนในชุมชน ในตำบลที่เกี่ยวข้องแล้วก็คนอื่นๆที่สนใจด้วยนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือเป็นการ ทำในเรื่องของการท่องเที่ยวเลยในเมื่อศักยภาพของชุมชนพร้อมแล้วก็มีศักยภาพจัดการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ